วิดีทัศน์นำเสนอนวัตกรรม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ โรงเรียนบ้านนาโพธิ์กลาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต สาม โครงงานคุณธรรมระดับอนุบาล เดินแถวเรียบร้อยเดินคล้อยตามกัน หลักการและเหตุผล เด็กบางส่วนการเดินยังไม่เป็นแถว ยังไม่มีระเบียบมากนัก รวมถึงการเดินต่อแถวรับถาดอาหาร การเดินไปเข้าแถว เป็นต้น ซึ่งเกิดจากเด็กเคยชินในการเดินแบบนั้น ชอบเดินหยอกล้อกัน เดินเป็นกลุ่มหรือเดินเป็นคู่ ซึ่งอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ ในการปฏิบัติการเดินแถว มีการหยอกล้อ ไม่มีความกระตือรือร้นในการปฏิบัติสิ่งที่ดีๆ ให้กับตนเอง ขาดความสามัคคี ความมีระเบียบวินัย และความรับผิดชอบ ซึ่งปัญหาเหล่านี้หากไม่ได้รับการแก้ไขและพัฒนาให้ดีขึ้น นับเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาต่อไป ถ้าเด็กมีวินัยในการเดินแถว ทำกิจกรรมทุกกิจกรรม จะทำให้เด็กมีจิตสำนึกที่ดี มีความสวยงาม มีความเป็นระเบียบ เมื่อมีกิจกรรมก็จะดำเนินการได้โดยดี สร้างความสามัคคีให้กับหมู่คณะ และเป็นที่ชื่นชมกับผู้ที่พบเห็น วัตถุประสงค์ของโครงงาน เพื่อให้เด็กชั้นอนุบาลปีที่ สองถึงสาม โรงเรียนบ้านนาโพธิ์กลาง จำนวน เจ็ดสิบเอ็ด คน ปฏิบัติตามระเบียบวินัยการเดินเป็นแถว เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ความมีระเบียบวินัย ให้เด็กชั้นอนุบาลปีที่ สองถึงสาม โรงเรียนบ้านนาโพธิ์กลาง หลักธรรมที่นำมาใช้ในโครงงานนี้นะคะ ใช้หลักธรรมอิทธิบาทสี่ หนึ่ง ฉันทะ เด็กมีความพึงพอใจที่จะทำการเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบ สอง วิริยะ เด็กมีความกระตือรือร้นในการเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบ สาม จิตตะ เด็กมีสติในการเดินเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบ สี่ วิมังสา เด็กร่วมกันคิดหาแนวทางที่จะทำให้การเดินแถวต่างๆให้มีระเบียบ ระยะเวลาที่ใช้ในการทำโครงงาน วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วิธีดำเนินโครงงาน หนึ่ง อบรมให้ความรู้เด็กๆเกี่ยวกับการเดินแถวอย่างเป็นระเบียบ โดยยึดหลักการเดินชิดขวา สอง ให้เด็กปฏิบัติในการเดินแถวทุกเช้าและเย็น เป็นระเบียบ เดินชิดขวาเป็นหลัก สาม ให้เด็กเข้าแถวทำกิจกรรมต่างๆอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย เดินเข้าซ้ายวนออกขวา สี่ ให้เด็กเข้าแถวเดินไปรับประทานอาหารกลางวันอย่างเป็นระเบียบ เดินชิดขวาเป็นหลัก ห้า ให้เด็กเข้าแถวเดินภายในโรงเรียนอย่างเป็นระเบียบ เดินชิดขวาเป็นหลัก ผลการดำเนินงาน ด้านเด็ก ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ทางโรงเรียนบ้านนาโพธิ์กลาง ได้จัดกิจกรรมที่มุ่งเน้นพัฒนาเด็กทั้งสี่ด้าน โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ และการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครู ได้มุ่งพัฒนาและจัดกิจกรรมการเข้าแถวให้กับเด็ก และส่งผลให้เด็กเกิดระเบียบวินัยในตนเอง เด็กรู้จักการรอคอยด้วยตนเอง เช่น กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ ร้องเล่นเต้นโชว์ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เตรียมเด็กให้สงบก่อนเข้าสู่กิจกรรม กิจกรรมกลางแจ้ง การจัดแถวให้เป็นระเบียบก่อนทำกิจกรรมต่างๆ หนึ่ง เด็กเดินในอาคารอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย สอง เด็กเข้าแถวซื้อของอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย สาม เด็กเข้าแถวเดินไปรับประทานอาหารกลางวันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย สี่ เด็กเข้าแถวเดินภายในโรงเรียนอย่างมีระเบียบ ห้า เด็กมีความรับผิดชอบ รู้จักหน้าที่ของตนเอง ด้านครู หนึ่ง ครูมีความภาคภูมิใจที่มีส่วนช่วยให้เด็กมีระเบียบวินัย มีจิตสำนึกที่ดี สอง ครูมีกิจกรรมที่ดีที่เป็นแบบอย่างแก่โรงเรียนอื่นๆ สาม ครูได้รับคำชื่นชมจากผู้ปกครอง ชุมชนในการอบรมวินัยให้กับนักเรียน ด้านโรงเรียน จากการดำเนินกิจกรรม ทำให้โรงเรียนได้รับคำชื่นชมจากหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานอื่นๆ ที่ได้พบเห็น ตลอดทั้งได้รับการกล่าวขานในเรื่องความมีระเบียบวินัยและเป็นแบบอย่างแก่โรงเรียนอื่นๆ ด้านชุมชน เมื่อนักเรียนมีวินัยในการเดินแถวทำกิจกรรมทุกกิจกรรม จะทำให้เด็กมีจิตสำนึกที่ดี มีความสวยงาม มีความเป็นระเบียบ เมื่อมีกิจกรรมก็จะดำเนินการได้โดยดี สร้างความสามัคคีให้กับหมู่คณะ และลดปัญหาสังคมได้อีกด้วย
ใบไม้ต้นเดียวกัน
สำหรับโครงงานคุณธรรมระดับชั้นอนุบาลปีที่ สองถึงสาม โรงเรียนบ้านนาโพธิ์กลาง ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์ หรือเป็นตัวอย่างแก่ผู้ที่สนใจ และขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย หากเนื้อหาหรือกิจกรรมที่นำมาผิดพลาด ขอขอบคุณค่ะ
เวลามีมาให้เราได้ใช้ร่วมกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน เวลามีมาให้เราได้ใช้ร่วมกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน